สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้า
ไหนร้านอยู่ตรงไหน
นี่เดินไปนี่ก็ถึงแล้ว
โอ้หรอ
ใช่
นักล่าหมูกระทะ เพราะแฟนคือประกวดคนแก่เนี่ย
โอ้ยอย่ามาทวง อย่าหลายคน
คนแก่ยาววะสัตว์
วงบรรยากาศใส่มาทวงลูกทวงเต่ามันเป็นแต่อยากอาย
เดี๋ยวคนเลยร้านดีกว่า เออ อ๋อ คนเลยร้านเอ้า คนจักรแล้ทำไมยาวจังเลย
คนจะก็ มันเอาไว้แบบว่าป้องกันไง
เอามัน เขาขายหมดเลย
ขายเสียหลานี่
เอานานนั่น
พี่น้องค่ะสองพ่อลูก
ขายของแถมหมดเหรอเลย
ของแท้
โอ้ยมันเป็นศูนย์แต่ว่าเขาของยางพาตลาดแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อ โอ้
อุ้ยนักล่าหมูกระทะ
ก็คือคนน่าจะเยอะเนาะ
พาคนแก่มาช้อปปิ้งค่ะคนแก่มาใช้ตังค์ คนแก่ไม่มีเวลาใช้ตังค์
อุ้ย ใช้อยู่ใช้ค่าหวยหมดแล้ว
แล้วบอกว่าให้ซื้อเลขเจ็ดศูนย์กับศูนย์เจ็ดอ่ะก่อน
เจะจะซื้อหาเสียงเขา เสือได้ห้ามนะ
ไปแล้วมาแล้วนะคะสองพ่อลูก
แต่ทำไมเขาไม่ได้ช่วงนี้เล่นโป๊ะ
ว้า เรียบโคง
เจ๊เจ๊
นี่ค่ะคุณพ่อเดินตรงมาค่ะ
ใจอยู่เด้อ เขาไปว่าแบบ
เออนี่ไง ที่จอดเยอะแยะ
บ่รู้เนาะ
บ้านอยู่ฝั่งหนึ่งภาพสวยฝั่งหนึ่ง
มันปรับมันปรับใหม่เบิดแล้ว
พาแฟนมานั่งกินเนาะ
มีแฟนเหรอ
ซื้อเอา ซื้อเอา
มีแฟนเหรอ
ซื้อแฟน
เฮาบ่ทันได้อาบน้ำค่ะพี่น้องค่ะเฮาทำท่าแบบว่า
เออเรียกว่า ขายแฟนเลยเนาะ
สะอาด อีพ่อคีบตุ๊กตาบ่
ผมบอกบอก ปัญญาอ่อนปะนะ
บอแฟมแล้วว่าหนาที่มีบริการขายแฟนแล้วค่ะ
ขายแฟนซื้อแฟน
เออ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อเหีย
พันห้าหนึ่งวันเห็นไหม
มันก็มีได้ล่ะพ่อ
เนาะ เดินควงหนึ่งวันพันห้าสิเนาะ
บู๊ย
หอมแก้มได้ห้าครั้ง
สะอ่อน บู๊ย เรามาดูนะคะ
หอมแก้มได้ห้า
มารอบนี้นะคะร้านค้าเต็มไปหมดแล้ว มารอบนี้ร้านค้าเต็มไปหมดเลย
ที่ ที่ผมจอดรถ ผมแปะมีผักน้ำตาตกปอดเอ้ยตัวกูเห็นขาบุญกูให้กูย่าง
<laughs> ลาบ่ฮู้เนาะล่ะเห็นมัน
ที่มองจอดรถที่ดี เฮ้ย
พ่อพ่อเฮากินไอติมบ่ อีหลีเฮา
เออไปหาเลาะไป
เฮาไปซื้อของแล้วเฮามาซื้อกินไอติมเนาะ
นาน้ำมันหนาก็มีเลยกว่า
เนี่ย
จอดรถ
อู้ยต้นตาลเจริญมากจะบอกให้ค่ะ
เออ มันคือบอกหันยังหรอวะ โอ้อยู่ร้านนี้เหรอ
บานาน่าช็อป
เราต้องปิดใช่ไหม
ไม่เห็น
มาซื้อให้หน่อย เอ้าผมใช้กระแลทำไม
โอ้ยอย่ามาทวงอยากอายคน อย่ามาทวงขี้แหนะ
เฮ้ยเขาทำอะไรอยู่
มันเป็นแบบว่าผัก
นี่ไงที่จอดรถ
ผักเพื่อสุขภาพ
ผีหลอกมึงเอ้ยกูยางไก่กระดอ ยังเมื่อยอยู่นี่ นี่มองจอดรถแหม แต่ว่าก็บ่มีหม้องจอดคือว่าล่ะ
เขาห้ามถ่ายรูปไหม
ไม่ให้กูก่อนกูซื้อสดนะจ๊ะ
โอ้เขาให้ถ่ายรูปอยู่
ปิดสองวันจ้ะ
ไม่ใช่
โอ้ยหอน
ตายแล้วเว้ยหนูอ้วนขึ้นนี่นี่ นี่ไงพ่อ
โอ้โหโทษครับ ปิดเพลงปิดก่อนเพลง
ลิขสิทธิ์ค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่ใช่ ตอนนี้มาแล้วนะคะ
ตอนนี้เรามา เรามา เรามาช็อป ตัวนี้เท่าไหร่นะ
หมื่นแปด
หมื่นเก้าเหรอ
หมื่นแปดเกือบหมื่นเก้า
พี่น้องครับ
เห็นน้ำลูกเอาตื้อเนี่ยเห็นสีเบาสีขายแล้วกันเห็นน้ำเห่าแบบว่า
ซื้อ ซื้อไปแบบฟังเพลง
อยากได้น้ำเห่าแต่มาเอาลื่นเห่านะว่าขิงเห่า มาขิงเนาะ
โอ้อย่างสวยเลย
อุ้ยตัวใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยคุณพ่อ
พี่น้องซื้อไม่ให้เราเนี่ย
ผู้ใดก็ได้ซื้อไม่พอหนูเนี่ยค่ะ ป้าที่พ่อมันมีอย่างน่ะ
อุ้ยจานดาวเทียม แต่อันอันนี้เราต้องชาร์จ
อุ้ยมันมีถุง
โอ้ยไปอันซ่อนในถุง
รุ่นได้มีเต็ดเอดิชั่นประเด็นค่อยจะมีถุง
ลำโพงใหญ่นะครับผมซื้อไว้
มีม
พอขั้นผู้ใดเฮ็ดน้ำพวกใหญ่ตัวเอเสียบเลยเด้อ
หลัก จบซื้อใหม่เถอะเนาะ
นี่เลิศ
อืม
งามอยู่เลยข้างหน้ามัน
พ่อ
อ๋อให้เราต่อใส่หน่อยเนาะ
มันบ่ได้มีหูลากไอ้พ่อ
เนาะต่อใส่คือ
อันเสียมไม่เล่าเนี่ยค่ะ
เสริมสัมพันธ์ทำไมตรี
คิดเจอลิง
เอามันคืออันบ่ใหญ่ปานใด
มันใหญ่อยู่ดี
บอก
โอ้มันหนักเด้
มันใหญ่กว่านี้กับพุ่นแล้วเครื่องพุ่นแล้ว
มันใหญ่โพดเห็นมื้อนั้นก็ได้
มันดังดีแต่ได้พอ
เจ็ดอ่ะ
บ่เอาตัวใหญ่เลยบ่จ้า
มันขึ้นรถยาก
อันนี้รุ่นใหม่เด้นี่
มันซื้อหยัง
ลำโพงพ่อกานต์ชัยครับพี่น้อง
อ๋อ เจ บี แอล ง่ายๆ สบายๆ
เอา พอเอาเพลงแบบว่ามีลิขสิทธิ์เลย
เพลงหยังเหรอ เพลงหยัง
มันลิงก์มันลิงก์กันกับตัวนั้นไหนเด้เนาะค่ะตัวอันปาร์ตี้บ็อก
เอาเพลง เพลงหยังเอาเพลงหยัง
แต่ว่าจะเป็นปาร์ตี้บ็อกรุ่นใหม่นะคะหนึ่งสองศูนย์สามสองศูนย์ลิงก์กันได้แต่ว่าคันเป็นรุ่นก่อนหน้าหนึ่งหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์สิบ่ได้
ปอมแปมว่ารุ่นไหนวะ
อันตรงสี่เหลี่ยมได้บ่จ้ะ
แม่น
ตรงสี่เหลี่ยมลิงก์สายต้องลิงก์แบบสายลิงก์แบบไร้สายบ่ได้
พวกนี้บ่มีรีโมทบ่นี่
เอาเขาคือว่าอันตอนซื้อคือกดลิงก์
ฮะ เปิดเสียงจังได
เขาลิงก์ได้กับรุ่น
มันมีแอป
สามสามหนึ่งศูนย์
เจ้าโหลดแอปพลิเคชันเข้ามาแล้วแล้วเปิดในโทรศัพท์เลย
เอาปอมแปมคือเนี่ย
ปรับในแอปเลย
สิเบิ่งนี่
โอ้ยผู้ใดนอนดิ เอ้ยมาเจิมลำโพงไม่แท้ พี่เพราะว่ามีแนวเสียบ เสียบพวก
โอ
เสียบ้กีตาร์ก็ได้ ไลฟ์สดแบบโฟกซองก็ได้
เข้าใจเงินเลยเนาะ
ใจแล้ว
จ้ะให้เซ็นออกให้เรียบร้อย
โอ้ยสองถ้าได้สองอันน่ะลิงก์กันเลย มันลิงก์ใส่กันได้ไหม
สุดยอด
เปลี่ยนไฟได้เปลี่ยนไฟ
สุดยอดเลย
อันโหลดแอปให้เพื่อนเนี่ยค่ะ โหลดโหลดแอปอัน
แอปยัง
แมน ควบคุมในโทรศัพท์เหมือนมิกเซอร์เลย
เอาเหรอโอ้ คือดีแท้
เหมือนมิก แต่ถามว่าดูข่อยใส่บอกกับบ่ได้ใส่ <laughs> เพราะว่าดูข่อยใส่บ่เป็น
เอาผมไม่แนวหลักบ่อันนี้
บ่
ไม่ดีมันมีครับ
<laughs>
ผมบอกให้เอาตัวนั้นนะ
ตัวไหน ตัวนี้
โอ้ยส่วนมากฮักก็บ่ได้ล้างดอกฮักเปิดฟังเนาะ
เจ้าสีลากไปใส่เจ้าไม่ยังไม่พัสลีไหม
หึเฮ็ดหยังนี่
รหัส Apple ไอ ดี ครับ
Apple ไอ
Apple ไอ
ดี
ดี
บ่ฮู้ใด
โอ้ยขอเขียนไว้ให้เจ้าอยู่ดิ
เอออยู่นี่นี่เล่ เล่ Apple ไอ ดี เล่
ค่ะพี่น้องคะได้แล้วค่ะพี่น้อง
เอาถือเอาอันนี้
เดี๋ยวใส่ให้ผู้เฒ่ากันค่ะ
เฮ้ย อยู่บ่อยู่ก็ออกมาเสียเงินเนาะสูหมู่เจ้า
เจ้าตัวไปกวนข่อยเนาะ
บ่อยากได้แม่อยากได้แต่โดนล่ะเด้ แม่นบ่ว่าบ่แม่น
แอปนี่เด้เด้มีมีมี
บ่บ่อันอันอัน
Apple ไอ ดี
นี่อันนี้อันใหม่ล่าสุด
อันใหม่ล่าสุดเขาเปลี่ยนให้บ่นี่
อืมแม่น สุดยอดเลย
พอใจไหม ธนดล
เข้าทางเลย แบกที่เดี๋ยวเพื่อนหุ่นบ่หรอก เขาต้องชาร์จแบตแม่นบ่
แม่น แดดให้น้ำมันหน่อย
บ่กลับไปเขาต้องชาร์จบ่ชาร์จที่ไหนใช้สายมันอยู่ไหน
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
ใส่ได้โดนซอยแล้วสิเบิด
นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ของด้านนะคะ